คราวที่แล้วเนี่ยเราได้มีการพูดถึงที่มาที่ไปของกาแฟรวมไปถึงสายพันธุ์ของกาแฟไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในนอนฟังเล่าเรื่องกับผมคนเดิมนะครับผมใครเพิ่งเข้ามารับฟังผมเป็นคลิปแรกก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนผลงาน แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เอาล่ะ หลายคนใครเนี่ยที่ทานกาแฟอยู่แล้วอ่ะก็ เคยสงสัยกันนะว่า กาแฟเนี่ยทำไมเราถึงต้องกินมัน แล้วทำไมทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเรากินกาแฟเนี่ยเราถึงรู้สึกว่า มันกระปรี้กระเป๋าขึ้นจากการที่เราตื่นนอน จากการที่เรามีความแบบขี้เกียจเนาะแล้วกินกาแฟไปแล้วแบบ มันรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้น มีพละกำลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำให้ สมองเนี่ยปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ยอย่างที่เคยกล่าวไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้าเมื่อวันก่อนนะครับผมเคยบอกไปว่าตั้งแต่สมัยก่อนหน้านู้นเนาะตั้งแต่ก่อนศตวรรษที่ 18 เนี่ยก็คือชาวอาหรับเนี่ยได้ไปเห็นแพะเนี่ยกระโดดกินเมล็ดสีแดงจากต้นต้นหนึ่ง คือผลไม้อันนั้นน่ะ พอเขามองปุ๊บเขาก็เห็นแพะกินไปปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันโอ๊ยมันคึกเนาะมันกระปี้กระเป๋าผิดปกติเขาก็เลยเอาตรงนั้นน่ะมากินบ้าง ซึ่งผลผลิตผลไม้สีแดงจากต้นต้นนั้นก็คือต้นกาแฟนั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาดูถึงคุณประโยชน์รวมถึงประโยชน์ของกาแฟเนี่ยว่า ทำไมเราถึงต้องกินมันทุกวัน แล้วการที่เรารับประทานหรือว่าดื่มมันทุกวันเนี่ยมันส่งผลอะไรต่อร่างกายของเรา ส่งผลอะไรต่อสุขภาพของเราบ้างหรือเปล่านะครับผม แต่ในคลิปนี้ผมจะเน้นไปที่เมนู กาแฟดำ นะครับผม ซึ่งกาแฟดำเนี่ยมันคือการที่เราไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติม เช่น น้ำตาล นม ครีมเทียม ไซรัป หรือว่าเป็นส่วนประกอบต่างๆนานา คือจะไม่มีการผสมแล้วก็ใส่ลงไปในนั้นนะครับผม กาแฟดำคือกาแฟเพียวๆเลย ถ้าเป็นกาแฟสำเร็จรูปก็คือ กาแฟ 1-2 ช้อน แล้วก็กดน้ำร้อนใส่ลงไปใน 1 แก้ว หรือว่าเป็นทั่วๆไปก็คือกาแฟดำนะครับ ตามร้านทั่วไปหรือว่า black coffee อะไรอย่างนี้ แต่ต้องไม่ใส่ไซรัปนะครับผม เพื่อให้ได้ คุณประโยชน์ที่ดีที่สุด แต่ทีนี้พอพูดถึงคุณประโยชน์จากการที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย เขาบอกว่ากาแฟเนี่ยที่เรากินกันน่ะ ถ้าจะให้คุณประโยชน์ที่ดีเนี่ย มันคือการที่จะต้องบดเม็ดกาแฟสดๆนะครับผม แล้วก็ มีการชงด้วยวิธีต่างๆเดี๋ยวนั้นเลยเพื่อให้คุณประโยชน์หรือสารอาหารหรือสารบางตัวที่อยู่ในเม็ดกาแฟเนี่ยอยู่ในสภาพนั้นนะครับผมการชงก็ไม่ว่าจะเป็นการชงผ่าน กระดาษกรองไม่ว่าจะเป็นการดริปหรือว่าชงด้วยเครื่องอัดแรงดันต่างๆนานาชงด้วยหม้อหรือว่าชงด้วยเครื่องเอสเปรสโซ่ก็ตามนะครับผม ทีนี้เนี่ยการบดเม็ดกาแฟเนี่ยมันก็มีส่งผลเหมือนกันนะเพราะว่าเม็ดกาแฟเวลาเราใช้เครื่องบดไม่ว่าจะเป็นเครื่องบด manual ที่แบบ ใช้บดด้วยมือนะครับผมหรือว่าเป็นการบดด้วยเครื่องไฟฟ้าหรือว่าใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ย ระดับความหยาบมันก็มีผลต่อรสชาติของกาแฟด้วยเช่นกันเอาล่ะทีนี้เรามาเข้าถึงประโยชน์ของกาแฟนะครับผม ประโยชน์ของกาแฟ 1 เคยสังเกตกันไหมครับว่าสายออกกำลังกายสายฟิตเนสหรือว่าคนที่รักสุขภาพเนี่ยชอบดื่มกาแฟ1แก้วก่อนออกกำลังกายเคยสังเกตกันไหมครับว่า มันช่วยอะไรแล้วมันได้ประโยชน์อะไร นั่นก็คือมันช่วย burn ไขมันครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะผมก็กินกาแฟมาคือ แต่เพิ่งมารู้ว่าจากผลงานวิจัยคือเขามักจะนิยมดื่มกาแฟดำก่อน1แก้วไม่ว่าจะเป็นก่อนเวทเทรนนิ่งก่อนออกกำลังกาย ก่อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันช่วย burn ไขมันครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่รับประทานกาแฟที่เป็นเมนูที่ใส่นมหรือน้ำตาลก็ลองปรับเปลี่ยนมาดูได้นะข้อที่2ครับผมในกาแฟเนี่ยมีสารที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดรวมถึงควบคุมอินซูลิน ดีเหมือนกันเนาะถ้าเราทานกาแฟแบบทุกวันแล้วมันสามารถที่จะแบบช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้นะครับผม 3ในน้ำตาลเอ้ยในไม่ใช่ในน้ำตาลหรอกผมพูดถึงน้ำตาลแล้วหวานไปเลยในกาแฟเนี่ยมีวิตามินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น B2 B3 B5 แมงกานีสแมกนีเซียม เห็นขมๆอย่างนั้นก็มีวิตามินมีคุณประโยชน์เหมือนกันเนาะอย่างที่คนบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานี่ใช้ได้กับกาแฟได้จริงๆนะครับผม4ครับเขาว่ากันว่าในเม็ดกาแฟมีสารที่ต่อต้านมะเร็ง โดยเฉพาะพวกมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมโอ้ เจ๋งนะถ้าเราแบบทานกาแฟแล้วมันมีสารเหล่านั้นจริงๆเนี่ยมันก็คงจะดีไม่น้อยเนาะ <laughs> ถูกไหม 5 เขาบอกว่าการรับประทานกาแฟเนี่ย มันช่วยชโลมจิตใจทำให้จิตใจของเรา เนี่ยแจ่มใสยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคซึมเศร้า แต่เนี้ย ผมเองเนี่ยสังเกตจากตัวผมเองเวลาเราได้กลิ่นกาแฟเราจะรู้สึกว่า เราหอมอ่ะเราหลงไหลในกลิ่นของมันแล้วเวลาเราเพลียๆแล้วเราได้กลิ่นกาแฟเรารู้สึกว่า มันสดชื่นจริงๆมันเหมือนเป็นกลิ่นอโรมาเราแค่เราได้กลิ่นเรายังไม่ได้รับประทานเราก็รู้สึกว่า มันดีจริงๆเนาะนะครับผม 6 ครับผมเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยช่วยดีท็อกลำไส้แล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าฟื้นฟูระบบของลำไส้ของเราด้วยนะครับผม 7 กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระใครที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวันจะทำให้ผิวพรรณและหน้าตาอ่อนกว่าวัยโอ้ ถ้ามันดีขนาดนั้น คลินิกเสริมความงามคงไม่ต้องมีนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าถ้ามันจากผลวิจัยจริงๆแล้วมัน เกิดขึ้นจริงๆนี่ก็ น่าเชื่อถือเนาะแล้วก็การทานกาแฟมันก็ ถ้ามันส่งผลได้หลายประโยชน์อย่างนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายการรับประทานกาแฟหรือ ดื่มกาแฟ ทุกวันเนี่ยทำให้ สมองและระบบประสาทของเรามีความกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ปลอดโปร่งยิ่งขึ้นอันนี้ไม่เถียงเรื่องจริงนะครับผมเพราะว่าในกาแฟเนี่ยมันมีสารคาเฟอีนเนาะแต่จริงๆบอกว่า ชนิดของกาแฟแต่ละประเภทมันก็อย่างที่ผมกล่าวไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าแต่ละสายพันธุ์ของกาแฟเนี่ย สารของไอตัวสารคาเฟอีนเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าชนิดการมากน้อยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างโรบัสต้าเนี่ยก็จะมีสารคาเฟอีนมากกว่าอาราบิก้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นคุณประโยชน์ที่ผมยกมาย่อยๆมาพูดถึง คุณประโยชน์ของกาแฟเนี่ยว่าทุกวันเนี่ยเราทานกาแฟแล้วเราได้ประโยชน์จากมันหรือเปล่านะครับผมและถ้าจากผลวิจัยเนี่ยที่เขาวิจัยกันมาว่าถ้าเรารับประทานกาแฟดำหรือว่าดื่มกาแฟดำเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องต่างๆมาที่ผมยกขึ้นมา 7-8 ข้อที่เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นมันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะถ้าเราดื่มเขาเรียกว่าถ้าเรารับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มเป็นเครื่องบำรุงร่างกายตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีอะไรต่างๆนะครับผมก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่างที่ผมย้ำไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าการรับประทานกาแฟเนี่ยมันให้คุณจริงแต่มันอาจจะมีโทษถ้าแบบคุณไปปรุงแต่งอะไรมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นการใส่น้ำเชื่อมหรือว่าไซรัปมีการปรุง อะไรที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมซึ่งการที่เรารับประทานมันไปทุกวันหรือว่าทุกเช้ามันก็จะเกิดเป็นการสะสมขึ้นในร่างกายเพราะฉะนั้น การที่เรารับประทานอะไรที่มันเพียวๆหรือว่า origin มากที่สุดอย่างกาแฟดำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มรับประทานเนี่ยแน่นอนมันขมนะครับผมแต่ผมจะบอกว่ากาแฟแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอย่างบางคนอะถ้าสมมุติกินฝาทองบางคนบอกว่าฉันรู้สึกว่ามันเปรี้ยวจังแน่นอนว่าคุณก็อาจจะเปลี่ยนยี่ห้อเพราะว่ามันขึ้นกับวิธีหรือว่ากรรมการไม่ใช่กรรมวิธีการผลิตของ แบรนด์ยี่ห้อนั้นๆนะครับผมว่า เขาคั่วกลางเขาคั่วอ่อนเขาคั่วเข้มนั่นหมายถึงว่ามันก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งผลต่อรสชาติของกาแฟเช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองศึกษาหรือว่าลองชิมแต่ละยี่ห้อดูแล้วผมจะย้ำเอาไว้ตรงนี้ว่ากาแฟที่รสชาติดีรสชาตินุ่ม เข้มไม่เปรี้ยวบางคนบอกว่าอ่ะฉันชอบเปรี้ยวอ่ะอันนั้นก็หาในส่วนของรสชาติที่เปรี้ยวออกแนวฟรุตตี้หน่อยๆอะไรแต่สำหรับใครที่แบบชอบแนวผมอ่ะ แบบนุ่มๆไม้ๆกินแล้วมันรู้สึกไม่เปรี้ยวไม่บาดคอก็ต้องลองยี่ห้อแต่ละยี่ห้อแล้วก็ การที่รสชาติกาแฟจะดีไม่ได้หมายความว่า ราคาของกาแฟจะต้องแพงนะครับผมก็ต้องลองศึกษากันเนาะเอาเป็นว่า ขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าของลูกค้า ของคุณผู้ฟังแต่ละคนละการเลือกให้มันตรงจุดกับเราแล้วก็ให้มัน เหมาะสมกับ ราคาแล้วก็ <laughs> ปัจจัยในกระเป๋าของเราด้วยนะครับผมก็ เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกันนะครับผมในนอนฟังเล่าเรื่องสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็ ยังย้ำกันทุกคลิปว่าเรายังเจอกันไปเรื่อยๆตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับผมทุกคืนแบบนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมเนาะแล้วก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผมอย่าลืมห่มผ้าด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์ครับ